What up สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเชื่อหรือไม่ครับว่ามนุษย์เรานะครับ สามารถเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีตก็ได้ หรือแม้กระทั่งการท่องเวลาไปในอนาคตก็ได้ครับ หรือก็คือ Time Traveler นะครับ ถ้าทุกคนเชื่อนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ
Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับทุกคนผมปอมนะครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าในรอบ 100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมนุษย์เรานะครับ สามารถบันทึกเหตุการณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางข้ามกาลเวลานะครับ ไว้ได้มากมายเหลือเกิน และเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเดินทางข้ามกาลเวลานะครับที่เป็นเหตุการณ์สำคัญในโลกใบนี้ถึง 2 เหตุการณ์ด้วยกันครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางข้ามกาลเวลานะครับ มันถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันนะครับหลายเหตุการณ์เหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นในหนังก็มีครับเกี่ยวกับเรื่องการข้ามกาลเวลานะครับก็คือ Back to the Future หรือแม้กระทั่งในการ์ตูนหรือว่าในนิตยสารต่างๆนะครับก็มีการหยิบยกเรื่องการเดินทางข้ามกาลเวลาหรือการย้อนอดีตนะครับกลับมาเล่าให้ฟังกันมากมาย เหตุการณ์แรกที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ครับมันเกิดขึ้นในปี 1940 ครับ มันได้มีรูปถ่ายใบหนึ่งครับผมในพิพิธภัณฑ์ของแคนาดานะครับได้บันทึกภาพคนกลุ่มหนึ่งไว้ครับผมซึ่งคนกลุ่มนี้ถ้าดูผิวเผินเนี่ยครับภายในภาพนะครับจะไม่ได้สังเกตอะไรครับก็แค่คนในยุคโบราณในปี 1940 นะครับเดินดูหรือว่ากำลังทำอะไรสักอย่างนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆครับเจาะลึกลงไปในภาพนะครับ มันจะมีคนคนหนึ่งครับผมที่อยู่ในภาพใบนี้แต่งตัวค่อนข้างประหลาดครับซึ่งไม่เหมาะกับคนในยุค 1940 เลยครับซึ่งชายคนนี้ครับถ้าเราสังเกตรายละเอียดการแต่งตัวของเขานะครับ เราจะรู้เลยครับว่าเขานะครับแต่งตัวไม่เหมือนกับคนในยุค 1940 แน่นอนครับเขานะครับใส่แว่นตานะครับที่ไม่เหมาะกับคนในยุคนั้นเลยครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาใส่เสื้อโค้ทนะครับซึ่งแบบคนในยุคนั้นนะครับถ้าในภาพเนี่ยเขาใส่สูทใช่ไหมครับเขาคนนี้เป็นคนที่แตกต่างครับใส่เสื้อโค้ทอยู่คนเดียวในรูปถ่ายใบนี้ และสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือในมือของเขานะครับ คนในยุคนั้นนะครับไม่สามารถจะมีกล้องเหมือนในมือของเขาได้แน่นอนครับเพราะกล้องที่อยู่ในมือของเขานะครับเป็นกล้องถ่ายรูปขนาดเล็กครับหรือขนาดพกพาที่เราจะพบเจอได้ตามยุคสมัยที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ครับแต่ถ้าย้อนกลับไปในปี 1940 นะครับเทคโนโลยีในตอนนั้นนะครับไม่สามารถผลิตกล้องที่เขาถือไว้ในมือนะครับได้อย่างแน่นอนครับผมและเมื่อภาพถ่ายใบนี้ครับได้ถูกโพสต์ลงไปในโซเชียลนะครับหรือก็คือโลกอินเทอร์เน็ตนะครับในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยครับได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายครับผมแล้วมีบุคคลหนึ่งครับที่เขาได้อ้างตัวว่าเขาคือบุคคลในภาพนะครับเขาชื่อว่าจอห์นตีเตอร์ครับผมจอห์นตีเตอร์นะครับเขาได้อธิบายว่าผู้รูปถ่ายใบนี้ครับก็คือภาพของเขานะครับที่เขาเดินทางไป หาบรรพบุรุษของเขาครับผมก่อนที่ยุคของเขานะครับจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3ครับเขาได้บอกว่าเขานะครับได้เดินทางจากยุคอนาคตครับในปี 2000 กว่าๆนะครับผมเพื่อจะเดินทางข้ามไปดูบรรพบุรุษของเขานะครับในยุคก่อนครับผมเพื่อที่จะไปดูหน้าครอบครัวของเขาครับเพราะว่าเขาบอกว่าในยุคที่เขานะครับเดินทางข้ามกาลเวลามานะครับโลกของเรานะครับได้เข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเขาเชื่อว่าโลกของเขานะครับถ้ากลับไปในยุคปัจจุบันนะครับโลกของเขานะครับจะไม่เหลืออะไรเลยครับเพราะว่ามันจะเกิดการใช้ระเบิดนิวเคลียร์หรือแม้กระทั่งการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะครับในยุคของเขานะครับทำลายล้างโลกของเรานะครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้ครับว่าจอห์นตีเตอร์คนนี้ครับถ้ากลับไปในยุคของเขานะครับโลกใบนี้ของเรานะครับจะเหลืออะไรไปบ้างครับแต่เขาก็ได้อ้างว่าในยุคของเขานะครับสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่า Time Machine นะครับมันสามารถสร้างสำเร็จแล้วครับ และอีกหนึ่งเหตุการณ์เกี่ยวกับการเดินทางข้ามกาลเวลานะครับซึ่งเป็นที่น่าสนใจมากๆที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือจอห์นตีเตอร์นะครับเขาไปแค่คนเดียวใช่ไหมครับแต่เหตุการณ์นะครับมีผู้โดยสารข้ามกาลเวลานะครับถึง120คนด้วยกันครับและเรื่องราวนะครับเกิดขึ้นในประเทศอิตาลีครับผมและเหตุการณ์ที่เดินทางข้ามกาลเวลาในครั้งนี้ครับมันเกิดขึ้นในรถไฟครับผมรถไฟขบวนนะครับมีชื่อว่า F626 ครับผมรถไฟขบวนนะครับได้หายไปจากอุโมงค์ในอิตาลีนะครับถึง 43 ปีด้วยกันครับซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานมากๆครับกับการเดินทางข้ามกาลเวลาในครั้งนี้รถไฟขบวนนะครับมีผู้โดยสารทั้งหมด 120 คนด้วยกันครับบนรถไฟขบวนนี้และรถไฟขบวนนี้ครับเดินทางออกจากอิตาลีมิลานครับผมไปยังสถานีปลายทางก็คือโบโลญญาครับและขณะที่รถไฟขบวนนี้ครับผม F626 นะครับได้แล่นออกจากชานชาลานะครับคนในเหตุการณ์นะครับก็บอกว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมจนกระทั่งครับรถไฟขบวนนี้ได้แล่นผ่านเข้าไปในอุโมงค์อุโมงค์หนึ่งครับผม ซึ่งคนในเหตุการณ์นะครับเธอได้เล่าว่าระหว่างที่รถไฟของเธอนะครับได้แล่นผ่านเข้าไปในอุโมงค์นะครับมันได้เกิดหมอกและแสงสีขาวครับและนอกจากนั้นนะครับทางเข้าอุโมงค์ครับได้เกิดมีอากาศบิดเบี้ยวขึ้นมาครับผมและเมื่อรถไฟของเธอนะครับได้พุ่งผ่านเข้าไปในอุโมงค์นะครับรถไฟขบวนนี้ของเธอก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลยครับเป็นเวลาทั้งหมด 43 ปีด้วยกันครับและเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับทำให้รัฐบาลอิตาลีนะครับได้ส่งหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจนะครับเข้าไปค้นหารถไฟขบวนนะครับไม่ว่าจะเป็นในอุโมงค์นอกอุโมงค์นะครับหรือบริเวณนั้นนะครับเพราะเขาคิดว่าน่าจะมีการทำการปล้นรถไฟครับแต่สุดท้ายครับเมื่อเขาค้นหาไปเรื่อยๆนะครับเป็นระยะเวลาถึง2สัปดาห์ด้วยกันรถไฟขบวนนะครับ F262 นะครับก็ไม่มีแม้กระทั่งการโดนปล้นหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุนะครับไม่มีแม้กระทั่งเศษซากรถไฟหรือว่าการชนหรือการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นครับทำให้รัฐบาลอิตาลีในยุคนั้นนะครับได้ประกาศว่ารถไฟขบวน F626 นะครับได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยครับผมไม่มีกระทั่งซากรถไฟไม่มีแสดงให้เห็นว่ารถไฟดังกล่าวนะครับเกิดอุบัติเหตุมันเงียบหายหรือว่าหายไปเฉยๆนะครับเหมือนกับว่าไม่เคยมีรถไฟขบวนนะครับเกิดขึ้นในโลกของเราครับผมและแน่นอนว่าเมื่อมีการหายไปของรถไฟขบวนนะครับญาติของผู้สูญเสียนะครับหรือผู้สูญหายในเหตุการณ์นั้นนะครับก็ได้พยายามออกมาติดตามหรือว่าค้นหาญาติของเขานะครับที่อยู่ในรถไฟขบวนนั้นแต่ไม่ว่าจะติดตามสืบค้นหาข้อมูลเท่าไหร่นะครับก็ไม่มีใครนะครับเคยพบเห็นญาติของบุคคล 120 คนที่อยู่ในรถไฟขบวนนั้นอีกเลยครับจนกระทั่งเรื่องราวนะครับมันก็ได้ถูกลืมเลือนไปครับผมจากหน้าหนังสือพิมพ์และก็ถูกลืมเลือนไปนะครับเป็นเรื่องเล่าตำนานเรื่องหนึ่งในประเทศอิตาลีนะครับจนกระทั่งใน 43 ปีต่อมานะครับรถไฟขบวนนะครับก็ได้แล่นออกมาจากอุโมงค์ครับที่มันได้หายเข้าไปเมื่อ 43 ปีที่แล้วครับแล้วเมื่อมันแล่นออกมานะครับทำให้คนนะครับตกใจกันมากครับว่าทำไมรถไฟขบวนนะครับในอีก 43 ปีต่อมานะครับมันถึงได้แล่นออกมาจากอุโมงค์อุโมงค์เดิมที่มันได้เข้าไปครับผมแล้วเรื่องราวที่มันน่าตกใจกว่านั้นก็คือคนในรถไฟนะครับ 120 คนนะครับไม่มีใครสักคนเลยครับที่ได้แก่ลงไปครับผมเหมือนเขานะครับได้โกงอายุหรือโกงความตายไปทั้งหมด 43 ปีด้วยกันครับแล้วเมื่อเรื่องราวนะครับได้ประกาศออกไปนะครับก็ได้มีตำรวจในยุคนั้นนะครับได้เข้าไปสอบสวนคนที่อยู่บนรถไฟนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับบนรถไฟขบวนนะครับที่มันถึงหายไป 43 ปีด้วยกัน การสอบถามคนบนรถไฟนะครับทั้งหมด 120 คน แล้วก็เจ้าหน้าที่บนรถไฟอีก 3 คนด้วยกันนะครับทุกคนนะครับให้ความเห็นเกือบจะตรงกันทั้งหมดเลยครับว่าระหว่างทางที่รถไฟขบวนนี้ครับได้แล่นเข้าไปที่อุโมงค์ครับมันได้เกิดหมอกสีขาวครับผมแล้วก็แสงสีขาวขึ้นที่ด้านหน้าอุโมงค์ครับและได้มีอากาศบิดเบี้ยวครับผมบริเวณหน้าทางรถไฟที่จะเข้าไป แล้วเมื่อเข้าไปนะครับทุกคนนะครับก็ไม่ได้รู้สึกตัวอีกเลยครับผมจนกระทั่งรถไฟนะครับมันได้แล่นออกมาจากปลายอุโมงค์ครับทุกคนนะครับถึงได้รู้สึกตัว และเวลาที่ผ่านไปนะครับทุกคนคิดว่ามันหายเข้าไปในอุโมงค์แค่ 3 หรือ 4 นาทีเท่านั้นเองครับแต่สำหรับ 3-4 นาทีของคนในรถไฟนะครับมันนานเท่ากับ 43 ปีในโลกของเราเลยครับผมแล้วเมื่อรถไฟขบวนนี้ออกมาครับผมญาติของคนบางคนที่อยู่บนรถไฟนะครับก็ได้แก่ตายไปแล้วภรรยาบางคนก็ได้เจ็บป่วยลูกของคนบางคนนะครับก็ได้มีลูกมีหลานไปแล้วครับผมแต่คนบนรถไฟนะครับก็ยังมีอายุเท่าเดิมเหมือนวันที่เขาได้อยู่บนรถไฟขบวนแห่งกาลเวลาแห่งนั้นครับและนี่แหละครับคือเรื่องราวของการข้ามกาลเวลาหรือ Time Traveler ที่โลกของเรานะครับบันทึกได้ในรอบ100 ปีที่ผ่านมาและเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจทั้งหมด 2 เหตุการณ์ด้วยกันครับและทุกคนเชื่อไหมครับว่าในโลกยุคอนาคตของเรานะครับจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่า Time Machine ขึ้นมาครับผมและตอนนี้ครับในยุคปัจจุบันของเรานะครับแม้แต่วิทยาศาสตร์นะครับก็ยังไม่สามารถหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ได้ครับว่าทำไมรถไฟขบวนนี้ถึงหายไปทำไมคนบุคคลที่ชื่อว่าจอห์นตีเตอร์นะครับถึงไปอยู่ในยุค 1940 ได้ครับโลกเลยนะครับมันมีสิ่งแปลกประหลาดมากมายครับผมและมีสิ่งที่เร้นลับซ่อนเร้นอีกมากมายที่รอเรานะครับค้นพบอยู่ครับและเราก็ไม่อาจรู้ได้ครับว่าในยุคของเรานะครับหรือว่าตอนที่เราแก่ตัวไปนะครับสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่า Time Machine นะครับอาจจะเกิดขึ้นในยุคของเราก็ได้ครับโอเคครับผมถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนคิดว่าการเดินทางข้ามกาลเวลานะครับมันเป็นเรื่องแต่งหรือมันเป็นเรื่องจริงครับถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาให้ผมดูกันได้ครับผมใต้คลิปวิดีโอของผมโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าว่าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรทุกคนฟังกันครับผมยังไงวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ see you peace.